ถ้าพี่น้องต่างศาสนิกร่วมชาติให้เกียรติติดตามรายการศาสนา ท่านจะได้ยินคำว่าการขอดุอาหรือการขอพรเนี่ยจะมีอยู่บ่อยครั้งมาก จนบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจได้ว่าเอ๊ะทำไมอิสลามเนี่ยจึงสอนให้มีแต่ขอทำไมไม่พูดถึงการลงมือทำและการอิสลามเนี่ยเรามีความเชื่อว่าสิ่งที่เราลงมือทำความพยายามเนี่ยคือต้องมีนะครับ เช่น อยากจะเรียนแล้วได้เกรดดีๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจ เป็นนักเรียนคือต้องตั้งใจเรียนฮะต้องทำการบ้านต้องอ่านหนังสือสอบ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องมีการขอจากพระผู้เป็นเจ้าด้วย เพราะเราไม่มีความสามารถเราเชื่อว่าเราไม่ได้มีความสามารถ ความพยายามเป็นเพียงแค่สาเหตุนำไปสู่เป้าหมาย ผมยกตัวอย่างเช่น คนที่อยู่รอบตัวผมจะบอกว่าอุมัรเนี่ยอภิชาติเนี่ยเป็นคนขยันมาก ผมก็จะบอกว่าผมขยันมาตั้งแต่สมัยผมหนุ่มๆแล้วครับพี่ไอ้ความขยันเนี่ยเป็นหน้าที่ครับ แต่ทำไมผมก็ขยันของผมแบบนี้ทำไมบางจังหวะชีวิตผมก็ลำบาก ทำไมบางจังหวะชีวิตผมก็มีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ให้ผมสุขสบาย นี่แหละ สุดท้ายเนี่ยคืออัลลอฮ์เป็นผู้ทรงมอบความสำเร็จนั้นๆให้ เวลาที่ผมทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จก็จะมีคนที่ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าโอ้อุมัรเก่งมากเลยนะ อุมัรเนี่ยเริ่มต้นจากไม่มีอะไรอุมัรมีถึงทุกวันนี้อุมัรเก่งมาก ผมก็จะไม่กล้าที่จะรับความดีความชอบ ซึ่งมันไม่ได้เป็นความสามารถของผม ผมบอกว่าผมขยันของผมแบบนี้มานานแล้วด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งมีวันหนึ่งไม่มีวันหนึ่งกลับมามีเนี่ยดังนั้นอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ไม่เกี่ยวกับความสามารถเราทำตามหน้าที่ไปเท่านั้นเอง บางคนบอกไม่จริง เราเก่งเรารวย เราถึงมีกินมีใช้ผมถามคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะคนที่ทำการค้าทำธุรกิจทำไมบางวันขายดี บางวันขายไม่ได้เลย ถ้ามันอยู่ที่ความสามารถของเรานะ ช่วงที่มีโรคระบาดที่ผ่านมา ร้านอาหารหลายร้านปิดตัวลง ถามว่าทำไมอ่ะคุณเก่งไม่ใช่เหรอเวลาที่พูดถึงอุปสรรคแล้วเราผิดพลาดเราบอกโอ้มันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ แต่พอสำเร็จมาเราบอกว่าเพราะฉันเก่งเพราะฉันฉลาดเพราะฉันมีความสามารถ บางคนบอกโอ้ยคนร่ำรวยสบาย แต่ความสุขสบายเนี่ยสุดท้ายแล้วเจ็บไข้ได้ป่วย อยากกินอะไรกินไม่ได้ต้องให้อาหารทางสายยางแล้วต้องเจาะคอเนี่ยคำถามว่ามันของเราจริงเหรอไอ้สิ่งที่เราหามาได้แล้วด้วยซ้ำมันของเราจริงเหรอบางท่านเนี่ยจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัย1 ใน 3ของประเทศ วันหนึ่งถูกนั่งวีลแชร์แล้วก็เข็นไป แล้วก็ไปคุยกับนักข่าวคนหนึ่งนะบอกดูนะผมนี่นะจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วคุณดูสภาพของผมในวันนี้ ผมกลายเป็นอัลไซเมอร์ผมจดจำหลายๆเรื่องไม่ได้ เนี่ยถ้าเราเก่งความรู้เป็นของเราทำไมอัลลอฮ์เอาคืนได้อะทำไมอัลลอฮ์เอากลับไปได้อะดังนั้นเข้าใจ concept เรื่องของการขอแล้วนะครับดูอาเนี่ยเป็นสิ่ง ซึ่งจำเป็นมาก มันทำให้เราได้เชื่อมโยงเรากับอัลลอฮ์ในขณะที่เราจิตใจเรากำลังสู้เนี่ยเรากำลังเชื่อมโยงกับอัลลอฮ์และรู้ว่าอัลลอฮ์กำลังดูอยู่และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ประทานความสำเร็จให้แต่ส่วนใหญ่เราจะตกม้าตายกันเมื่อเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ส่วนใหญ่เราจะขอดุอาตอนเนี้ยฮะฉันอยากจะร่ำรวยในระหว่างที่เราทำลงมือกำลังทำอยู่กำลังค้าขายเราก็ขอดุอากันคุณผู้ชมแต่เมื่อวันหนึ่งที่เราได้รับในสิ่งที่เราขอชัยฏอนมันจะสกัดกั้นเราจากการเชื่อมต่อกับอัลลอฮ์ให้ไอ้ความคิดย้อนกลับมาสะท้อนว่าฉันเก่งแล้วที่เราขอมาล่ะขอให้อัลลอฮ์เมตตาให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยและไอ้ที่เรากำลังลงมือทำค้าขายแล้วอัลลอฮ์ให้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเลยดีลอะไรก็สำเร็จสำเร็จขอจากอัลลอฮ์มาตลอดแต่พอเรามีชีวิตที่ดีขึ้นกอดอกแล้วยืนมองกระจกแล้วบอกว่าแกเก่งจังเลยแกเก่งจังเลย